สบายดีทุกคน มื้อนี้จะข้ามมาเที่ยวประเทศไทย ก็คือมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบ กำลังข้ามด่านพรมแดนเวียงจันทน์หนองคายสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง นี่จะเป็นสะพานข้าม ว้าว มาฮอดสะพานปึ๊บ ถนนจะเปลี่ยนเลนทันทีเลย อาจจะใช้เวลาประมาณนาทีกว่าสองนาทีเพื่อจะข้ามสะพานแล้ว โยโยบรรยากาศมันได้ใครอยากได้ของฝากของตอนบอกเด้อวันนี้เรามีจุดประสงค์ที่ข้ามด่านมามาหาลูกค้า เพื่อไปส่งโรงแรมกักตัวสิบสี่มื้อสำหรับนักท่องเที่ยวแม่นบ่สามารถข้ามมาเที่ยวลาวได้เด้อเพิ่นให้เฉพาะนักธุรกิจที่มีธุรกิจอยู่บ้านเฮาเฮ็ดธุรกิจอยู่ประเทศลาวแล้วต้องการกลับมาดำเนินธุรกิจต่อ อันนี้เป็นเอกสารของลูกค้าเฮาตอนนี้เราเข้าเขตประเทศไทยแล้ว สัญญาณมือถือมันก็เริ่มค่อยลงค่อยลงค่อยลง นี่จะเป็นทางรถไฟอยู่กลางนะ ลืมอธิบายเส้นทางรถไฟมาเลย <laughs> ตอนนี้เราเข้าสู่ด่านพรมแดนประเทศไทยแล้ว ด่านหนองคาย สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง วันนี้ท้องฟ้าอากาศดีเป็นครึมๆบ่ฮ้อนปานใดลำบากแหละพี่น้องช่วงโควิดการไปการมา ตอนนี้เข้าสู่เขตด่านพรมแดนของประเทศไทยแล้ว ใช้เวลาอยู่สามนาทีพอดีเนาะสองนาทีกว่าสามนาที ตอนนี้มาถึงด่านแล้ว เพราะฉะนั้นสอนจอดรถ แล้วก็จะเดินเรื่องเอกสารเลยบัดนี้ อ่ะ ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย เฮ็ดเอกสารก่อน